ทุกคนครับ ฮอทดอกทั่วไปอ่ะมันจะต้องเป็นแบบว่ายังไงนะ ทุกคน แต่ฮอทดอกสำหรับงานนี้นี่ มันเป็นแบบนี้เลยนี่ ให้ดูใกล้ๆเลย โดยคนคิดคนคือคนนี้เลยค่ะ
ฮอทดอกค่ะ มีหน้า special หลากหลายนะคะ มีหน้าน้ำพริกหนุ่มด้วยที่ตำน้ำพริกเองเลยนะ นี่
นี่นี่นี่
แล้วก็มีโคชูจังนะคะ มายองเนส อร่อยมากๆ ไส้กรอกก็พรีเมียมบอกเลย แล้วตอนนี้มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะ
อุ๊ยตายแล้วใครที่มางานนี้นี่รู้เลยมีแต่คุ้มกับคุ้มนะนี่ นี่ดูเขาจีแบบว่าต่อหน้าเลย จีเซียแบบว่าเกรียมสวยงามนะฮะนี่ขนมปังนะฮะเขาก็ไอ้นี่นะฮะหลบ คิว อาร์ นิดนึงเผื่อจะสแกนติด <laughs> ใช่อะไร ต้องมาที่บูธไหนคะถึงจะได้รับประทานอาหารประเภทนี้ได้
ต้องมา ซี สี่ นะคะ นี่
ซี
โซน ซี สี่ นะคะ เข้ามาเห็นเลย
ซี สี่ QueenOfSurvival มาประจำการค่ะ นี่ ซี ศูนย์สี่ นะคะ นี่ อ่า เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วลืมดูราคาขอโทษค่ะ ดูราคากันนิดนึงนะคะ นี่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 
สองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยได้สองชิ้นนะ
โอ้
ได้สองชิ้นจะบอกนี่ค่ะ ได้สองชิ้นนะคะ สองชิ้น
เลือกได้ตามใจชอบเลยนะ นี่นี่นี่ อ่า แล้วก็มี add-on อะไรก็ แต่ก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะคะ ว่าเขามีมาให้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ แบบว่ามาถึงมาโวยไม่ไม่ได้นะ อย่ามาดราม่าใส่ดิฉันนะฮะ นี่ แวะเข้ามาได้นะคะ QueenOfSurvival มาจำการอยู่นะคะ ที่บูธ ซี สี่ ค่ะ ขอบคุณมากครับ นี่